สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอสผสูทุกคนนะจ๊ะว่าผมว่าพ,าพอกับสองสาวราม่นาาสมคอเกาวละจ้ะมันนี้วันนี้มน่มานาาสิภาพไปเบิงเป็นงานประเภทนีประจําในมู่บานที่แบบว่าและหลายปีพฤศจิกาขึ้นมาครั้งหนึ่งนาะพี่น้องเป็นงานประเภทนี้ที่แบบว่าผู้ชายหรือว่าผู้หญิงเพฤศสิทาโตดําเป็นพิตาโคนโตดํานะจ๊ะแล้วลก็ไปเอาอุป,ปคุณ ไปบึงพิธีหรือว่าพัฒนารรมเนาะของอันโมบานสุนบทของลาวว่าอ่าสีมีพิธีแบบใดเนาะพี่น้องในการเอาอุปรุ์และบุญหมังไฟบุญหม่งไฟประจําปีเนาะแบบว่าหลายๆปีบินสิจัดขึ้นมาในรอบหนึ่งเนาะพี่น้องแบบว่าอลังการหรือแบบแปลกแปลกคู่แปลกตาแบบสุดๆเลยแต่พี่น้องคือเรื่องเอาอุปรุ์เนย ถึงต <t festivals> ่มะนาวเกิืมากกับสิเป็นครังแหลทีสีเคยเห็นเนาะแล้วมะนาวกับสิผ้าพี่น้องไปเบิ่งพร้อมกันกบมะนาวเลยนอจาะพี่น้องเข้าไปเบิ่งน้ำกันเลยรับรองว่าแบบตื่นตาตื่นใจหรือว่าแบบแแปลงเลยจากพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเลยจ้ะก็จาสิไปใส่เด้อพี่น้องแจ้งสีผ้ากันไปใส่เด้อเดินดึงขึ้นตอนนี้ตีสองตีหนึ่งตีสองเลยจากผ้ากันไปใส่เลยตีหนึ่งตีสองเลยคักกันยางออกจากบ้านจากเพื่อน ตอนนี้มาได้ครึ่งทางของวัดแล้วนะพี่น้องกะสีมีขบวนกองตุ่มหรือว่ากองมือเนาะพี่น้องกองสันกองเงวและกะสนายเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านเฮาเลยจ้าพี่น้องกะเวอันนี้สอบก่อนนาจะเราเพิ่งกะลงมาวัดทีหลัง ตอนนี้อันเฮ้ากับอันมูเพื่อนกะมันน้าก็มูเพื่อนกันลงมาหอดวัดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทุกคนต้องมาลอถาอยู่ที่วัดเนาอพี่น้องแหล่ได้เวลาเฮกองตุ่มเขาวัดแล้วกะสิทำพิธี ได้เวลาแห่กองตุ่มขาวัดแล้วจ้า โดนนาะพี่น้องได้เวลาเฮกองตุ่มเขาวัดแล้วแล้วก็ลงไปเอาอุปคุดยู่หวยเนาะจากพี่น้องทําพิธีเอาอุปคุดยู่หวยอยู่เมนามนาะพี่น้องก่อนสิไปเอาเพื่อนกับประกาศบอกกดระเบียบก่อนนะว่าต้องมีกดยังเนต้องเฮ็ดแนวใดตามขั้นตอนแนวใดน้ะพี่น้องเพิ่นกะสิใหายู้ใหญ่หรือว่าครูบาอาจารย์ในหมู่บ้านที่เข้ารบนับถือเนาะแล้วก็วันเจ้าอาวาสวัดนาะพี่น้องเป็นแบบ เป็นผู้นำนะพี่น้องผู้นำทำพิธีนะพี่น้องครั้งนี้ก็ได้ไปเบิ่งน้ำกันด้จ้าก็ต้องอันสอบกองเลือกฟังคนเบาเนะพี่น้องก่อนสิไเด้ไแปวอุปรณ์กะสิประมาณนี้แหละพี่น้องด้นๆนานๆที่นะพี่น้องนี่เจ็ดปีแปดปีแล้วก็สิมีปกติกะสามปีจัดเถื่อนึงพอดีว่าครั้งนี้แบบเจ็ดแปดปีแล้วยังบริจัดนะพี่น้องหลายปีแห้งเลยกว่าสิได้จัดนะ พี่น้องนเนม้คนในหมู่บ้านไวซิยูท่าย,ยู่ต่างประเทศยูไซเพื่อนกัสิกับมาเล่นงานบุญมังไฟครั้งนี้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันผาดโปร,ร้มันยิ่งใหญ่และมันแบบอลังการแหงเนาะจ้าพี่น้องกัสิแบบต้องผู้ชายก็ตตองท่าตัวดำเฮกองตุ่มรว่วแต่งตัวแบบพีโคดหรือเป็นเอกลักษณ์ของไปมันแล้วแต่เนาะพูนพิ่งกับ ต้องแบบท่าหนาดำกระดหรือบวยข่ากระดเนาะแต่บุษชา,ายนี่โอ้ท่าตัวดำหนาดำเลยจ้บบุษยใส่เสือ้อเลยใส่แต่กางเกงเนาะกะสิท่าตัวดำกะขี้มินหมอนจ้บพี่น้องหมอ,อนในเพื่อนในซ่านกะสีขาวเนาะช่วงนี้กะลาเตสการแบบนี้เนาะอันนี้กะสิเป็นวัดของอ่าในหมู่บ้านเฮาเนาะเป็นบ้านหวยนะครไก่ซ้อนแข้งสวนนะาเนะขตเด้อยจ้บพี่น้องกะวัดกะเป็นวัดใหญ่แห้งอยู่จา้า อ่าคนนหลายแหงเลยจากปวบบุนกลับมาจากไทยนีหลายค่ะเลยจ้ะ เพื่อนกะให้นางพักนางเศ้าก่อนแล้วคอยไปต่อเรืร่อจกพี่น้องไปเอาอุปกรณ์เดือขั้นตอนต่อไปจ้าข้ว้าวข้่้าวาวข้าวข้าวมาวา้าวขาว้า้า้าวาว้อวข้าวข้าาว้า้าหขอาวข้าวข้าาวข้้าวข้าข้า ลืมออกไปล้างวัดลังวัดมีคลองน้ำนะจ๊ะไปเอาอุปกรณ์อยู่คลองน้ำเนาะอยู่บอยู่คลองน้ำอยู่แบบซ้ายน้ำเป็นหวยเป็นฮองเนาะพี่น้อง เวลาเอาอุป,ปรุ์แล้วด้วยพี่น้องการเพิ่งกะสิไปสอนเอาหรือว่าไปไปสอนไปงุ่มเอาอยู่ในหวยเนาะพี่น้องแล้วเพิ่งกะสิเอาขึ้นมาทําพิธีเขาไปในโบสถ์ในโบสถ์พระเนาะพี่น้องท,ทําพิธีมันเป็นข่วมเสือ้อข่วมเสื้ออันคอ้งอันคนในหมู่บ้านเนาะว่าเหตุพิธีทําพิธีแล้วสิเหตุไห้คนในหมู่บ้านนี่ ยูดีมีแห้งแขวขาดปลอดภัยจากอันตรายนอพี่น้องคนในหมู่บ้านกะสิพากันอยู่ดีมีแห้งสิบเจ็บบวไข่ห่างไกลจากลูกไผ่ไข่เจ็บนะพีนองเอาอุปรุ์แล้วกะสิพากันจุดผูเลยจ้า นีเอาอุปขุดจุดผูจุดมะกระโพกเรียบร้อยเไ่้แล้วนะจ๊ะกษีถรมการแหอ่บโบดหรือแหอ่มศาลาสามหลอบนะจ๊ะพี่น้องและกลับไปถวายอุปขุดนะจ๊ะพี่น้องนี่กสิเป็นแบบ มือกองหรือแบบแบบคนในหมู่บ้านตื่นมาตอนตีสองตีสามเผื่อมาเบิง้งหรือว่าเผื่อมาเอาอุป,ปกรณ์เป็นประเพณีของชาวบ้านหวยนครไก่สอนแขงสวนในเขตเดือจ้าถ้าเรื่องคนต้องออกงาอยู่ทีงหลังจะได้เนาะแสดงกองอีตุ้มเจอยู่งใส่เลยเอามาไว้ในเรื่องกองอีตุ้มเว้ยเจ้าเอาผมไปจับตัวรู้แห่แห่น้ำหลังเนาะแห่น้ำหลังสามหง ทั้งใน้องี่และทีนงานอะไรได้ทั้งกระดของอิจิมเนาะเออย่างไปอาบทั้งหัวพิ่ขึ้นมาพี่และทั้งขาพี่ยันอยู่พี่เนาะ เนี่บอกนี่หัวทาละีหลลูกเ้ยท่าจะไปทั้งลก็ไปทจะไปทั้งาก็ไปนอะทั้งหัวมาหัวมาหอดะกระน้าแน่นอนได้เงินมือ้งื้อได้เงินเสียงซื้อเลขได้้วโอยเวกรไหมานอกริงมาจัพอเขาทาบอยู่เ้เอ้าหัวเัน่นีหน่อยเียวใช้ได้หาง์งะ โอ้ยพวกนันเดนทางหัวป้อนี่ละเจ้าเอาเชิญกรุณายานเสียงทันเด้อเนาะเจ้าลูกหลานเนาะเจ้า้ยานว่าหลังจากเขาและเขามาคืนเ้อนเนอะเนอ สามหลอบเรียบร้อยแล้วกับเป็นอันเสร็จพิธีไปขันหนึ่งเนาะแล้วก็ยังอีกร้ายขันตอนเด้อพี่น้องฝากติดตามรับชมคลิปหนาอีพีหนาเนาะพี่น้องอีพีหนาคลิปหนานี่สิเป็นเป,เป็นการไปถวายอยู่หอมาเฮซักรักคุณหรือว่าผู อาสิงศักที่ติปกปักรักษาขุมคองหมู่บ้านของเฮาเนาะพี่น้องไปจูดบังไฟอยู่หอเพื่อเป็นการถวายหอเนาะพี่น้องกับไปเบิ้งน้ำกันว่าสิ่งใหญ่แปลกตาหรือว่าอลังการซํำใดเนาะพี่น้องซำนี้ก็เป็นการเริ่มต้นซื้อๆเนาะยังอีกไลา้ขั้นตอนเลยจ้ะพี่น้องฝากติดตามรับชมอีพี่นาะน้ำเด้อจ้าพี่น้องกะขอขอบมดขอบใจ ขอบุญขอบุญที่เขามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจเด้อจ้าพอกันคลิปหนาะกรับสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง fc ทุกคนเด้อจ้าพี่น้องขอขอบคุณหลายๆลจ้าบ๊ายบายเด้อจ้า